สวัสดีครับผมตาศลบ้านทุ่งเจอกันอีกแล้วครับเช้าวันนี้ จะมาแนะนำ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่ร้านแนะนำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเอามาดูกันครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอแป๊ะครับ เริ่มต้นด้วยจานละยี่สิบบาทครับโอ้โหรสชาติเข้มข้น ตั้งอยู่ ทางเข้าบ้านลมบุรี เลี้ยว มาจากถนนเลี่ยงเมืองก็มาได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือปอแป๊ะ อยู่ตำบลคลองสวนพลูครับหมู่ที่ ที่หนึ่งครับ อ้าวมาเลยครับนี่ มีอาหารตามสั่งมีอาหารป่า ผัดไทย หอยทอด และส้มตำน้ำตกครับ มาช่วยกันอุดหนุนครับ ทางเข้าบ้านลมบุรี ที่เขาเรียกกันแบบโบราณโบราณครับ อยู่ที่ตำบลคลองสวนพลู อ้าวมาดูในร้านกันครับ นี่อาหารเมนูแนะนำวันนี้ครับ ผัดเผ็ดหมูป่านกกบปลาไหล กะเพราหมูกรอบครับนี่ทีเด็ดเลย แล้วก็หมูตุ๋น เนื้อตุ๋นครับ นี่ร้านอยู่นี่ครับ เลี้ยวเข้ามาทางเข้าถุงทอง อยู่ตำบลคลองสวนพลูครับ
ขนมก็มีนะคะ
นี่คนขายเป็นไงหน้าตาน่ารักครับ ขนมขบเคี้ยวเยอะแยะเลยครับนี่มีทุกอย่าง น้ำนี่เจ้าของร้านครับ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือปอแป๊ะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญนะคะ ค่ะเชิญนะคะเชิญมาอุดหนุนนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือปอแป๊ะค่ะร้านเปิดใหม่นะคะร้านเล็กๆค่ะอยู่ในซอยถุงทองนะคะ
ครับตำบลคลองสวนพลู
ค่ะ ค่ะ
หมู่
หมู่สามค่ะ
อ่าหมู่สามครับเลี้ยวเข้ามาประมาณร้อยกว่าเมตรครับจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ เรามีกากเจียวเราก็ทำนี่นะคะแคบหมูใหม่ๆเลยค่ะเราทำใหม่ๆเลยค่ะ
นี่ทอดกันใหม่ๆเลยครับ หมู
ก็มี
ร้านมีหลายโต๊ะครับ
มีส้มตำผัดไทยหอยทอดนะคะ ผัดไทยหอยทอดของเราอร่อยนะคะเชิญนะคะ
ครับผมเอามารีวิวโต๊ะครับ โต๊ะสะอาดสะอ้านครับ ร้านที่แนะนำอีกร้านหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก๋วยเตี๋ยว เรือปอแป๊ะ นี่ครับ ส้มตำ กุ้งสดผัดไทยมีหมดทุกอย่างครับมาช่วยกันอุดหนุนนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอแป๊ะ ร้านสะอาดสะอ้าน เจ้าของร้านมัน อัธอัธยาศัย ต้อนรับเรียบร้อยครับ
อาหารป่าค่ะน้ำพริกแกงเราทำเองนะคะ ผลิตใหม่ทุกวันนะคะ พริกแกงปอแปะนะคะ ของอยุธยาค่ะ
ครับผมก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีกันแค่นี้ครับก๋วยเตี๋ยวเรือปอแปะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ